โอเคครับผมก็สวัสดีครับกับรายการเบอร์ Channel นะครับ เป็น Clash Royale นะครับ ขอย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ตัวผมครับ ผมกดดูพวกเขาเล่นกันครับ เอามาชมกันครับว่าเขาจะเล่นจะเป็นฝ่ายชนะครับ ทั้งสองฝ่ายเอาธนูลงมาก่อนนะครับ มือธนู มือสังหาร เยเดลโอ้โหใหญ่บาซูก้านี่หว่าเฮ้ยฝั่งนั้นเขาเอาไอ้นี้มาด้วยอ่ะเขาอะไรนะซันตาคลอสอ่ะ เอาเอลซ่ามาด้วยอ่ะ สุดยอดอ่ะ เฮ้ย ปล่อยหมูป่าไปแล้ว มีนักรบด้วยครับ ถ้าผมพูดมาขออภัยด้วยนะครับ เป็นคนอย่างนี้เยอะละที่ปล่อยอะไรอ่ะ ปล่อยมังกรมาด้วย ใช่มังกรหรือเปล่า ผมไม่รู้ ยิงธนูไปแล้วทำไมมันตัวเขาเยอะจัง เจอฝั่งเขายิง ตุ่มตุ่มตุ่มตายหมด เอากระโหลกลงไปแล้ว แล้วก็หมูป่า นี่มันนักล่าหมูป่า แล้วก็เนิร์ดมือธนูลงไปแล้วแล้วมือธนูก็ตาย ตอนซ่าก็ยังเดินมาเรื่อยๆครับ เรียงนกเขียงเถียงเข่งควายเท่า ถุย มือธนู ป้อมฝ่ายน้ำแตกนะครับ เหลือเลือด600เอง ฝั่งแดงนี่ 1,500นะครับ เหลือเวลาอีก1นาที 10 วินะครับ <laughs> เอาดีกอบลินครับกอบลิน แล้วก็นักล่าหมูป่าไปแล้วครับ แล้วก็เจอ stun shot จะลงธนูเลยเปล่าอ๋อลงไหนครับ ลงมังกรไปแล้วครับ5ตัว5ตัวท้วน ยิงธนูฝั่งเขายิง นักล่าหมูป่าไปแล้วครับ เขาก็เจอสตันอีกแล้ว เป็นสเต็ป แล้วก็ครับกอบลินไปแล้ว แล้วก็ตายหมด เงอะป้อมแตกไปแล้วครับ1ป้อม โอ้โห ตอนนี้ยังไงครับ แพ้หรือเปล่าโอ้โห เป็นฝ่ายชนะ โอ้โห เปิดเลือดป้อม9มีการเยาะเย้ยไปหนึ่งที กดไลค์ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณมากครับ